เรามานั่งพูดคุยกันก่อน
ให้ความรู้
ให้ความรู้ก่อนพอให้ความรู้เสร็จปุ๊บพระที่เขามีมาปุ๊บถ้าเข้าเครื่องตรวจผมก็ต้องคิดตังค์
อ่าเอ้ยคือถ้าคุณไม่ที่สายวิทยาศาสตร์เนี่ยครับถ้าตีบอกเก๊เถียงเลย
ใช่เถียงได้เลย
เฮ้ยไอ้ตีเก๊ตรงไหนวะมันแท้ผมได้มือจากมืออ่าอ่า
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องเถียงได้เลย
เถียงได้เลยนะครับแต่อีกสายหนึ่งคุณไม่มีสิทธิ์ได้ดูพระพร้อมเขา
ไม่ใช่อีกสายหนึ่งอ่ะเขาจะมาบอกว่าขนาดมีคนบอกว่าได้รับมาจากหลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อจารย์ให้
อ่าอันนี้ผมดู
น่ะ
มันยังบอกว่าเก๊เลย
แล้วยังบอกว่าเก๊ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบคือใช้อารมณ์ในการสื่อสาร
อ่า อ่า
เขาแบบไม่มีอย่างอื่นแต่ของผมเนี่ยผมบางหลายหลายคนบางคนก็แบบมีอารมณ์ใช่ไหมพอผมนั่งคุยคือผมแบบคือเข้ามาด้วยความที่ผมเป็นเด็ก
อ่า
เด็กใหม่ในวงการเนี้ย
ครับ
แล้วตัวของเขาเองคือทุกคนต้องการข่มขู่ก่อน
เก๋า อ่าอ่า
ต้องการแบบ แสดงตัวตนก่อน
เก๋า